สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เอ่อก็จวนจะสิ้นปีเก่าแล้วก็ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะอาจารย์ถือโอกาสอวยพรให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนานะคะค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านพลังงานไพ่คู่บุญกันนะคะว่าพลังงานไพ่จะอ่านเรื่องราวของชาวราศีกันย์ลัคนากันออกมาว่าอย่างไรบ้างมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากันบ้างนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่บอกว่าท่านกำลังอยู่ในช่วงของการ คิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะกำลังที่แบบเหมือนกับไม่แน่ใจก็ได้นะคะ เอ่อเหมือนเขาเรียกว่า เหยียบเรือสองแคมคือมันไม่กล้าที่จะตัดสินใจไปได้ทันทีก็คือมีการไตร่ตรองมี มีการคิดทบทวนนั่นแหละค่ะไพ่ใบนี้คือคิดอยู่อ่ายังไม่สามารถที่เหยียบลงไปให้มันเต็มเท้าเราได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าถ้าเรา เอ่อใส่มันไปเต็มที่มันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้จึงอยู่ในความหมายที่บอกว่าให้เรายังต้องยับยั้งอย่าทำอะไรให้มันแบบ อืมคือต้องมั่นใจจริงๆค่อยตัดสินใจนั่นเองอาจารย์น่าจะต้องแปลแบบนี้มากกว่านะคะพลังงานไพ่แบบนี้เนาะ ก็คือเขาให้คิดทบทวนแหละคิดอยู่กำลังคิดกำลังตัดสินใจอ่าลังเลไม่แน่ใจอยู่ก็ได้ไพ่ใบนี้ นะคะถ้ามองดีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้จะเป็นประโยชน์ก็คืออะไรก็ตามที่เรายังไม่แน่ใจ ให้เรายังอย่าเพิ่งตัดสินใจนั่นเองนะ พลังงานใบถัดไปบอกว่าจุดสูงสุดโอ้ดีมากเลยค่ะนะคะนี่แหละการที่เรา อ่าอะไรก็ตามที่มันยังไม่มั่นคงไม่แน่นอนเราก็อย่าเพิ่งไป ลงกับมันเต็มที่แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามั่นใจแล้วไพ่จะบอกว่าเนี่ย ถืออะไรในมืออุปกรณ์หอก อุปกรณ์หอกนะคะก็คือการที่เราสามารถที่จะจัดการเป้าหมาย อ่าปัญหาอุปสรรคให้มันลุล่วงได้เพราะเรามีความพร้อมแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความพร้อมเราก็จะสามารถที่ทำอะไรก็ตามที่สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันจะสักเซสประสบความสำเร็จไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้และอยู่ในตำแหน่งการเงินซะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย่อมหาเงินหารายได้ได้ก้อนใหญ่ๆอ่าได้เป็น เป็นหลายๆ แสนหลายล้านก็ว่ากันไปแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละท่านแต่รู้แต่ว่าช่องทางการทำมาหากิน ช่องทางการไหลเงินการหมุนเวียนของเงินเนี่ยไหลเข้ามาเยอะมากๆนั่นเองนะคะในพลังงานใบถัดไปในตำแหน่งการคอนแทคนะคะ การติดต่อการสื่อสารการเดินทางนะคะสิ่งที่ดียังเหลืออยู่ก็แปลว่าความดีของท่านนะคะ มันมันไม่ได้เสื่อมสลายไปถึงแม้ว่าความดีมันไม่ได้เป็น เขาเรียกว่ารูปรูปธรรมมันจับต้องไม่ได้แต่มันสัมผัสได้ด้วย ด้วยอารมณ์ความคิด นะคะมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ก็จะบอกว่าด้วยความดีของท่าน อ่านะคะมันจะทำให้ท่านยังเป็นที่รักของ คนอื่น คนในสังคมเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำตัวของเราดีเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนเป็นโปรไฟล์หรือเป็นเหมือน เอกลักษณ์หรือเป็นอะไรของท่านที่คนเขาเห็นเขารู้เออคนนี้เป็นคนดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นการติดต่อคนก็จะมีความเชื่อถือศรัทธาอยู่แล้วการคอนแทคอะไรต่างๆมันก็จะง่ายนะคะเพราะเขามั่นใจในตัว ของชาวราศีกันนั่นเองนะคะในตำแหน่งการ ที่อยู่อาศัยนะภพพันธุความมั่นคงที่อยู่อาศัยหรือครอบครัวก็ได้ตำแหน่งนี้ไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งความมั่งคั่งนะคะแสดงว่าบ้านท่านเนี่ยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วมั่งคั่ง นะคะหมายเลขหกสิบเอ็ดเนาะอยู่แล้วมั่งคั่งนะคะ อยู่แล้วรวยนั่นเองนะคะบ้านดีบ้านดีครอบครัวดีญาติพี่น้องดีนะคะไพ่ใบนี้นะ อ่าพลังงานใบถัดไปในตำแหน่งบุตรบริวารคำว่าปักหลักถ้าเป็นลูกน้องบริวารเขาก็ไม่เปลี่ยนใจไม่ ไม่ทรยศหักหลังเขาก็อยู่กับท่านช่วยเหลือท่านช่วยงานท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือลูกก็จะเป็นลูกที่เราภาคภูมิใจได้เพราะเขาจะทำอะไรเขาจะมีความ แน่วแน่ชัดเจนนะความหมายคำว่าปักหลักนี่ก็คือไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งศัตรูด้วยตัวท่านมีคุณค่าสูงส่งขนาดนี้ท่านไม่มีศัตรูหรอกค่ะนะคะท่านมีคุณค่าในตัวเองมีความแบบงดงามมีความที่อาจารย์บอกก็แหละที่อธิบายเมื่อกี้อะนะคะคุณคุณความดีอะไรก็ตามเป็นที่ประจักษ์คุณค่า มีคนรักมีคนนับหน้าถือตานะคะนี่คือชาวราศีกันนะคะดวงท่านนะโอเคในตำแหน่งความรักโอ้โหบอกเลยว่าเป็นคู่กันแหละค่ะแบบนี้นะอาจจะเป็นเหมือนกับคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ เป็น เชื้อสายเผ่าพันธุ์พญานาคก็ได้นะในอดีตชาติของท่านนะแต่ว่าถ้าชาติปัจจุบันก็ถือว่าเป็นคู่กันนะ เอ่อแล้วก็ไพ่บอกนิมิตฝันยังบอกว่าอาจจะโชคจากความฝันก็ได้นะคะ โอเคในตำแหน่ง อืมไพ่ขึ้นอภิมหาเศรษฐีนี่อึ้งเลยนะคะ อึ้งเลยนะ บอกว่าท่านเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยเนาะเพราะว่าไพ่จะไปตรงกับตำแหน่งการเงินนะ แต่ถ้ามองสุขภาพนะคะต้องต้องระวังเรื่องของช่องท้องกระเพาะลำไส้บ้างนะคะ ต้องเตือนเรื่องของระบบขับถ่ายดูนิดนึงแต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะ แต่อาจารย์มองจาก action ไพ่เฉยๆ แต่ยังไงอาจารย์มองว่าท่านจะมีโชคจากความฝันหรือมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามา หมายเลขเด่นมากมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะอ่าสองเจ็ดสามสามนะก็สวยในตัวเลขของท่านนะคะ ในตำแหน่ง อืมอืมขึ้นคล้ายๆไพ่ Tower นะ ในตำแหน่งสุภะนะคะ อันเนี้ย อืมอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในเรื่องของการโยกย้ายในเรื่องของงานก็ได้นะคะอาจารย์มอง อาจจะมีคำสั่ง จากผู้หลักผู้ใหญ่ แบบคำสั่งด่วนน่ะนะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูไพ่ใบถัดไปก็แล้วกันว่าเป็นยังไง อ่าโอเคถ้างั้นเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะเพราะไพ่บอกว่าสมปรารถนา เห็นไหมคะลาภ โชคลาภก็มีอยู่ข้างหน้านี่แหละปลาหลายตัวเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นจะแปลว่า สุภาพแปลว่าท่านมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนใหญ่ๆในชีวิตแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีหมายเลขหนึ่งสมปรารถนา ใครอยากย้ายไปทำงานใกล้บ้านหรือ อ่าย้าย เอ่อต่างประเทศอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ได้ไปนะคะบางท่านอยู่เมืองไทยแต่อยากเดินเรื่องไปทำงานต่างประเทศ นะคะท่านจะได้แบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยนะคะสมปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งลาภะโชคลาภก็ขึ้นหมายเลขห้าสิบเอ็ดเทพ พระอาทิตย์ขึ้นคุ้มครองดวงชะตานะคะ ไหว้ขอพรเทพพระอาทิตย์ได้ นะคะ คือถ้าเรานับถืออะไรนั่นแหละเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรานับถือน่ะ อืมจะให้โชคลาภกับเราให้ถ้าไม่ได้แง่โชคลาภในตัวเงินสดๆก็อาจจะเป็นโชคลาภในงานแบบนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปตำแหน่งสรุปโอ้โหบอกเลยท่านมีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลยไพ่บอกเลือกนะคะมีช้อยให้เลือกมีงานเข้ามาเยอะปังมากๆอะไรประมาณนี้หรือความรักก็มีเสน่ห์นะคะสำหรับคนโสดก็อาจจะมีช้อยเข้ามาให้เลือกอยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละว่าจะเลือกใครแต่คนมีคู่เมื่อกี้บอกแล้วว่าดีอยู่นะคะเพราะนี้มันสามารถพูดในเรื่องของความรักได้นะคะเพราะอาจารย์เห็นพญานาคในส่วนมากอืมอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็โชคลาภก็มีนะคะท่านได้นะคะโอเคค่ะนี่ก็คือดวงจากไพ่คู่บุญสำหรับชาวราศีกันแล้วต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่กันเลยนะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่คู่ชาวราศีกันนะคะ อืมไพ่สวยงามมากเลยค่ะไพ่ขึ้นสิบถ้วยสองเหรียญนะคะความรักของท่านจะมีการพูดคุยเจรจาตกลงกันนะคะแบบนี้นะพลังงานท่านรอเขาอยู่เขากำลังติดต่อมา ส่งแมสเสจข่าวสารมานะคะถ้าอยู่ไกลกันถ้าอยู่ไกลก็น่าจะแปลว่าโอ้โหจริงเดินทางมาเจอกันเลยนะคะไพ่เก้าเหรียญชุดนี้จะไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะมันแปลว่าความสุขความสมหวังในชีวิตคู่เลยนะคะสิบถ้วยด้วยเห็นไหมคะมันเป็นไพ่ family ทั้งสองใบเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านรอคุณรักเขาจะติดต่อมาแล้วบอกความในใจบอกความ ชัดเจนกับชาวราศีกันโอ้โห สิบเหรียญสิบถ้วยเก้าเหรียญซึ่งเป็นไพ่ action เหมือนกันมากเลยท่านจะต้องได้ข่าวดีแน่นอนเห็นไหม เจรจาพูดคุยบอกความในใจบอกรัก นะคะและไปถึงครอบครัวแต่ละฝ่ายได้แน่นอนแต่ถ้าใครเป็นคู่กันอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่กันเลยนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้เลยเป็นคู่กันเลยใครปรารถนาการมีบุตรนะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยนะคะแบบนี้ ใครที่อยู่กันมานานอยากมีบุตรนะคะก็จะตั้งครรภ์ได้ แต่ถ้าใครแบบยังไม่ตกลงปรงใจโอ้โหปักนี้ตกลงปรงใจพูดคุยนะคะพูดคุยไปถึงนั่นแหละผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนนะพลังงานของท่านดีมากเอาดูเขาด้วย เขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะคนรักของชาวราศีกันเพราะไพ่ ฝั่งท่านดีมากมากเลยดูเขาเป็นยังไง อ่าเขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อท่านละค่ะเขาตัดสินใจแล้วล่ะราชินีดาบน่ะเขามีความสุขนะคะที่มีท่านอยู่เคียงข้างนะคะเขารู้คุณค่าในตัวท่านเขาชื่นชอบเขามองว่าท่านเป็น ถ้าท่านเป็นผู้หญิงเขามองท่านเป็นผู้หญิงเก่งบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีมากนะคะหรือถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็ปรับเข้ากับดวงนะ เนี่ยคนคนนี้เขาชื่นชมนะคะแล้วก็ไพ่สี่ดาบมันแปลว่าเขาเขาอะตัดสินใจแล้วอะดาบปักลงอยู่ที่พื้นแล้วไม่เปลี่ยนใจละอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย เห็นไหมฮะพลังงานความรักเขา รักท่านมากๆและเลือกท่านอย่างแน่นอนไพ่บอกแบบนั้นเลยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยจะเป็นการเติมเต็มความสุขนะคะจะไม่ได้แปลว่าเดินหันหลังจากไปหรืออะไรนะคะอันนี้กำลังเทน้ำ อาจารย์มองเป็นการเติมเหมือนการเทน้ำรด ให้ต้นไม้มัน สดชื่นขึ้นอ่ะเหมือนมันเหี่ยวแห้งไปเพราะฉะนั้นคนนี้เขาจะเติมความรักให้ท่านแบบเต็มที่เต็มอิ่มอะไรแบบนั้นเลยนะขอไพ่สรุปอนาคตค่ะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันกับคนรักนะคะ เกี่ยวก้อยเดินคู่กัน รักกันไม่มีวันเสื่อมคลายเนาะ บางท่านก็ได้คู่ทางไกลเป็นชาวต่างชาติ แต่คนนี้รักท่านจริงนะ อืม เอ่อ ไพ่ Tower อาจจะมีเรื่องอะไรที่เกิดกระทันหัน เป็นเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ The World อาจารย์มองอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นชาวต่างชาติจริงเขาอาจจะมีเรื่องเดินทางกลับบ้าน กับประเทศเขานะคะ แต่เขายังรักท่านอยู่เสมอ Judgment ไม่ว่าอะไรไม่เคยลืมนะคะ อาจจะห่างกันชั่วคราวแต่ยังไงก็กลับมา อาจจะไปสะสางปัญหาของเขาที่ครอบครัวเขาก็ได้นะคะ มีเรื่องของธุรกิจเรื่องของงาน ที่มีเป็นประเด็นที่เขาจะไปจัดการแต่ยังไงเขาก็ตัดสินใจแล้ว ที่จะเลือกท่านเป็นคู่ชีวิตนะคะไพ่ Judgment ใบนี้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นภาพผู้ชายผู้หญิงอยู่ประตูหน้าบ้านเนี่ยนะคะ มันก็บ่งบอกถึงความรัก เพราะฉะนั้นไพ่ Tower ขึ้นมาอย่าบ่งบอกว่ามันเสียเสมอไป มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีอยู่ให้มัน ลุล่วง และอาจารย์มองว่าเขาเป็นคนรักษาคำมั่นสัญญาดูไพ่หกถ้วยที่ พวกคุณตกลงคุยกันอะไรไว้ว่ายังไงนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นต่างชาติหรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าคนคนนี้รักแล้วรักษาคำพูด เขาเคยพูดเคยสัญญาอะไรกับท่านก็ตาม เขาทำตามสัญญาอย่างแน่นอน เพราะ Judgment แปลว่าประกาศข่าวดีนั่นเองนะคะ นี่ก็คือความรักของชาวราศีกันเรามา สรุปด้วยไพ่ ฟังใจนะคะ ไพ่ฟังใจจะสรุปว่ายังไง หรืออยากแนะนำอะไรกับ ชาวราศีกันนะคะ ไพ่บอกดาวเรืองดาวโรยนะ แต่ หน้าไพ่ก็คือราชินีเหรียญความมั่นคงค่ะ อาจจะคิดถึงต่างคนต่างคิดถึงกันลักษณะเหมือนความโหยหานะคะไพ่แบบนี้ความคิดถึงอะนะ แต่ไพ่ก็บอกว่ายังมั่นคงนะ ราชาถ้วยรักกันไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นจงมั่นใจในกันและกันนะคะไพ่ขึ้นว่ามันดูแลและรักษาดวงใจนั่นเองนะคะ เป็นภาพคนกำลังรดน้ำให้ต้นไม้และต้นไม้ก็กำลังงอกเงยเบ่งบานออกดอกออกผล โอ้โหดีมากๆ เพราะฉะนั้นต้องดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน ความรักจะยืนยาวตลอดไปนะคะ ขอความรู้สึกของเขา ข้อความจากเขาด้วยผ่านไพ่ Romance Angel อีกสักสามใบนะคะ ความในใจลึกๆที่เขาอยากจะบอกชาวกันนะคนคนนี้นะ บางครั้งคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันก็ไม่ได้รู้ใจกันไปซะทุกเรื่อง บางครั้งเขาก็ไม่ได้พูดแต่ก็อืมนะบางครั้งเราก็อยากรู้อะไรประมาณนี้ให้ไพ่ช่วยบอกความในใจของเขาเขาจะบอกว่าคุณเป็นสิ่งที่เขาเลือกด้วยใจคุณเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งที่เขาเล็งไว้แล้วไม่ใช่แบบ เหมือนกับอืม ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออมันมันมีเหตุให้ต้องคบไม่ใช่นะนี่คือความตั้งใจเลยเพราะมันเป็นเป้าหมายอาจารย์จะบอกอย่างนี้เลยเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่แบบให้ เอ่อพลังงานบางอย่างกับความรู้สึกที่มันมี passion อย่างมากนะคะเนี่ยเขาบอกเลยคุณนะคือคนเดียวในใจเขา คุณเป็นสิ่งเดียวที่เขาเลือกอ่ะมันมันไม่สามารถที่จะหาใครมาทดแทนคุณได้เพราะคุณคือ คนเดียวเท่านั้นนะคะที่เขาจะรักนั่นเองนะคะ โอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดนะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ ไพ่ Tower คนโสดท่านเพิ่ง เขาเรียกว่า เลิก <laughs> ตัดขาดตัดสัมพันธ์กับใครบางคนแบบเด็ดขาดชัดเจนมากก็ได้นะ ไม่อยากเสียใจแล้วอะไรประมาณนี้นะ อ่ามันเจ็บปวดมากพอแล้วพอพอกันทีอะไรประมาณนี้นะ จะไม่มี น้ำตาให้คุณอีกต่อไปอะไรประมาณนั้นเนี่ยมั่นคงด้วยตัวเองได้ยืนหยัดด้วยตัวเองได้โอ้โห อีโก้นะผมก็อีโก้อ่าถ้าคุณเป็นชายนะคุณบอกเลยว่าคุณอาจจะเคยให้ใจรักใครมากๆแต่แล้วสิ่งที่ได้กลับมามันคือความเจ็บปวดและตอนนี้คุณกลับมาดูแลตัวคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศที่สามก็ตามนะคะโอ้โหคุณโดดเด่นมาก คุณยืนหยัดคุณอยู่ได้ด้วยตัวตัวเองคุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานการงานคุณจะโดดเด่นคุณจะมีชื่อเสียงหรือจะร่ำจะรวยจะมีธุรกิจส่วนตัวได้หรือใครปรารถนาจะไปทำงานต่างประเทศก็ยังไปได้ด้วยคือเด่นขึ้นมาในเรื่องของการงานเลยเมื่อการงานดีการเงินก็จะต้องมั่งคั่งได้นะคะคำว่า The Emperor นะเพราะฉะนั้นความรักมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ท่าน เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่จะพิสูจน์ตัวเราเองว่าเรามีค่ามากๆอ่ะทำไมเรื่องแค่นี้เรา ในเมื่อเขาไม่เห็นค่าเราเราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นค่าเขาอ่ะอาจารย์มอง ความในใจของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะเป็นอย่างนั้นเลยชาวกันนะคนโสดนะอดีตนะอดีตอันนี้คืออดีตแต่นี่คือปัจจุบันที่ท่านเป็นอยู่เอาเรามาดูแล้วมีใครจะเข้ามาแล้วทำให้ท่านเกิดมีความรู้สึกชอบได้ไหม นะเรามาดูกันค่ะปักนี้นะไพ่อัศวินเหรียญโอ้โห สองถ้วยเข้ามาเพราะฉะนั้นคนเรานะมันเขาเรียกว่า อืมมันเหมือนกับ ถ้าเจอคนที่ใช่คนที่ดีจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะอาจารย์มองนะถึงแม้ว่าอดีตใช่แหละมันเคยเจ็บปวดมันเคยทรมานมากๆแต่ถ้าคนใหม่เข้ามาแล้วมีความพร้อมไม่ว่าจะ พร้อมในเรื่องของการ support ดูแลด้วยนะอัศวินเหรียญพร้อมในเรื่องของหัวใจที่จะชัดเจนและเปิดตัวไม่ใช่ เออเดี๋ยวก่อนนะเคลียร์ปัญหาโน่นนี่ก่อนเนี่ยไม่ได้นะท่านจะไม่โอเคเลยนะเพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามานี่เปิดเลยนะเนี่ยท่านจึงโอเคไงนะอ่ะมาดูไพ่อนาคตท่านจะลงเอยกันไหมเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไม่รู้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาก็ได้หรือคนทางไกลต่างประเทศก็ได้นะต่างจังหวัดก็ได้อะไรประมาณนี้ นะ อ่ะจะลงเอยกันไหม ไพ่เจ็ดไม้นะคะก็ยังมีความพยายามที่จะ เรียนรู้และปรับตัวเข้าหาการไพ่ The World โอ้โห Lover ขึ้นมา มีการบอกรักแน่นอนค่ะไพ่ Strength ขึ้นมาอือหือ อ่ะไพ่สี่ดาบแปลว่า คืออาจารย์มองว่าเขาน่าจะแปลว่าหยุดอยู่ที่ตัวคุณก็ได้นะคะเพราะสองใบดีหมดนะคะเพราะฉะนั้น สี่ดาบก็มองว่าโอเคแหละ ความรักที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยตอนแรกจะเป็นการ เรียนรู้กันสักระยะหนึ่งแต่จะไม่นานนะคะเพราะว่า Lover ขึ้นมามันรวดเร็วไพ่ Strength ด้วย มันก็แปลว่าชาวกันย์คนโสดสามารถที่จะได้ครอบครองหัวใจเขาและเขาก็หยุดนิ่งอยู่ที่คุณแล้ว ไม่แปรเปลี่ยน นะคะนี่ก็คือความรักที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าสีดาบขยายด้วยไพ่ที่เสียอยู่ข้างหน้าอาจจะเสียนะแต่สองใบนี้ดีหมดเพราะฉะนั้นจึงแปลไพ่ความหมายว่าเขานิ่งแล้วหยุดอยู่ที่คุณแล้วนั่นเองนะคะโอเคเรามา เเสริมด้วยไพ่อากิออราโคค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง เอ่อ เหมือนกับไพ่บอกความลุ่มหลงนะคะเพราะฉะนั้น <coughs> ขอประทานโทษค่ะอย่าไป ลุ่มหลงในสิ่งที่มันทำให้เราตกต่ำนะคะ อืม เพราะไพ่มันเป็นเรื่องของ การละเล่น อะไรที่มันมีความเสี่ยงนั่นแหละ เนี่ยไพ่เขาบอกว่าให้รักครอบครัวให้มีเวลากับครอบครัวเราจะไป ลุ่มหลงอะไรที่มันทำให้ครอบครัวเดือดร้อนหรือคนรักหรือความรักเดือดร้อนไม่ควรเลยนะคะไพ่ก็จะเหมือนขึ้นเตือนเฉยๆแหละแต่ในที่สุดเห็นไหมท่านก็ยังอยู่ใน เอ่อความ เขาเรียกว่าความตัดสินใจที่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรน่ะ ทางเลือกที่ดีค่ะไพ่บอกว่าเลือกสรรหรือภาษาอังกฤษว่า choose นะท่านเลือกครอบครัวท่านเลือก เอ่อ family time เวลาให้กับครอบครัว ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่อ่าก็ได้หรือถ้ามีความรักเนี่ยท่านก็ เลือกที่จะคนที่เขามีเวลาให้เราไม่ใช่คนที่ มามาให้หายนะคะไพ่ก็จะบอกงั้นท่านจะเลือกคนที่ มีเวลาให้ท่านจริงๆอืมนะคะนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะ ว่าชาวราศีกันจะเจอคนรักที่สามารถอยู่กับท่านได้ทุกเวลา อ่าเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ในอนาคตนะคะแบบนี้นะเขาเป็นคนดีแน่นอนเลยค่ะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ